สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมานำเสนอวิธีการเปิดลิงก์จากไลน์กลุ่มนะครับ ให้แสดงในเว็บเบราว์เซอร์ที่ต้องการนะครับ บางเครื่องนะครับ เปิดลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับจาก ไลน์ นะครับ ออกมาเป็น ไอ อี นะครับ Internet Explorer นะครับ บางเครื่องก็เปิดออกมาเป็น Chrome นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากต้องการนะครับ เปิดเราเราถนัดเว็บเบราว์เซอร์ไหนนะครับ เราก็สามารถตั้งให้เป็นเว็บเบราว์เซอร์แรกเริ่มต้นนะครับ ในการเปิดลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับ จาก ไลน์ นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ สมมติว่ากดลิงก์ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ อ่า อันนี้จะออกมาเป็น ไอ อี นะครับ Internet Explorer นะครับ อ่า ทีนี้อยากจะให้มันปรากฏออกมาเป็น Google Chrome นะครับ ให้ไปตั้งค่านะครับ อ่า ตรงนี้เลยนะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ไปที่สัญลักษณ์ Windows ตรงนี้นะครับ ไปที่ฟันเฟือง Setting นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ และให้ไปที่แอป ไปที่แอป อ่า default app นะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเลือกลงมานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Internet Explorer อยู่นะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เลือก Chrome นะครับ
อะไรดิกูเร็ว
อ่า แค่นี้ก็ได้ละนะครับ ปิดนะครับ อ่า ลองเปิดลิงก์ใหม่นะครับ
อะไรที่มันคุณหายเอง
คลิกหนึ่งครั้ง ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแสดงจาก Google Chrome ออกมานะครับ นะครับ อ่า อันนี้ก็คลิกไป Google Chrome ออกมานะครับ นะครับ เป็นเว็บ Google Chrome เนาะ อ่า นะครับ กรณีนะครับ ถ้าเราส่วนมากเนี่ยจะเปิด เปิด อ่า ลิงก์ใน ไลน์ เนี่ย ส่วนมากจะเป็น อ่า Google Form นะครับ ควรจะเซตค่าให้เป็น Google Chrome เนาะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับ ของ Google นะครับ จะทำให้ อ่า เสถียรกว่านะครับ สามารถกรอกข้อมูลล็อกอินอะไรต่างๆ เผื่อมีการแนบไฟล์อะไรต่างๆนะครับ ก็ตั้งให้เป็น Google Chrome นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น ไอ อี หรือว่า Internet Explorer นะ บางทีอาจจะไม่ support บางเมนูของ Google Form นะครับ เนาะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงสัญลักษณ์ด้านล่างนะครับ มุมซ้ายมือตรงนี้นะครับ Windows เนาะ สัญลักษณ์ Windows คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ และให้ไปเลือกตรงแอปนะครับ และไปที่ default app นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงเว็บบราวเซอร์นะครับ คลิกไปนะครับ เราก็จะสามารถเลือกได้ แต่เราต้องลงโปรแกรมพวกนี้ไว้ในเครื่องให้หมดเลยนะครับอ่าถ้าเราจะเลือก Google Chrome ก็คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กัดกากบาทนะครับลองทดสอบดูเปิดนะครับนะครับ เป็น Google Chrome นะครับ ออกมานะครับอ่านะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ